พันเอกวินไทยสุวารีทีมโฆษกคสช.บอกว่าหลังการประชุมร่วมครม.และคสช.ที่ทำเนียบรัฐบาลที่ประชุมร่วมได้พิจารณาเห็นชอบในรายชื่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่จะเสนอต่อสนช.ในสัดส่วนของคสช.คือนายบวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญส่วนกรรมาธิการในสัดส่วนคสช.อีก5คนคือนายสุจิตบุญบงการอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนายจรูญอินทจารย์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญนายประสบสุขบุญเดชอดีตประธานวุฒิสภานายบรรเจิดสิงคเนติคณบดีคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และนายกฤษไกลจิตติอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายและเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศ มีรายงานด้วยนะครับว่ารายชื่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของครม.อีก5คนประกอบไปด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายเจตโทนักวณิชอาจารย์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นายประกรณ์ปรียากรนายกระแสชนะวงศ์อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและนายวิชัยทิตภักดี